How are you? I'm fine, thank you. What's your name? How old are you? Where are you from?
ใครยกมือขึ้นนายเสกสิน
วันนี้วันที่ 20 เรียก the 28 นะคะ เดือนนี้เดือนกรกฎาคมเรียก July นะคะ What date is it today? วันนี้จะเสนอสระ U ออกเสียงอะไม้หันอากาศนะคะ คำนี้แปลว่าถ้วยกาแฟนะคะ เค อา เท cup แปลว่าถ้วยกาแฟ Again please. เค อา เท cup แปลว่าถ้วยกาแฟ คำนี้แปลว่าพรมเช็ดเท้านะคะ เร อา เก รัก แปลว่าพรมเช็ดเท้า Again please. เร อา เก รัก แปลว่าพรมเช็ดเท้า คำนี้แปลว่ากอดนะคะเฮ อา เก ฮัก แปลว่ากอด Again please. เฮ อา เก ฮัก แปลว่ากอด Thank you very much. Goodbye.